โปรโมชั่นโน้ตบุ๊กเดือนมิถุนายนใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กเอาไว้เล่นเกมทำงานต้องนี่เลยครับ Back to School กับ ASUS ที่ JIB ทุกสาขา มีโน้ตบุ๊ก ASUS ให้เลือกเยอะแยะมากมาย ลดสูงสุดถึง 2,500 บาท แล้วโน้ตบุ๊กเริ่มต้นนะ เพียงแค่ 13,490 เท่านั้นเอง ผ่อน 0%นานสูงสุดถึง 10 เดือน โน้ตบุ๊กมีให้เลือกมากมายหลากหลายสเปค แต่ตัวที่ผมจะแนะนำนี่เลยครับ โน้ตบุ๊ก 20,000 ต้นๆ ลดไปเลย 2,500 บาทกับ ASUS TUF Gaming A15 ตัวนี้ครับ ใครจะเอาไปใช้เล่นเกมนะ สเปคตัวนี้ดีมากๆ เพราะ CPU ของเขาเป็น AMD Ryzen 5 7000 Series การ์ดจอเป็น RTX 3050 จะเอาไปเล่นเกม FiveM Overwatch PUBG Valorant เล่นได้ทั้งหมดเลยหายห่วงเพราะว่าแรมตัวนี้เนี่ยให้มาถึง 16 จิกเป็นแรม DDR5 ด้วย นี่หน้าจอ โอ้โห แค่เปิดเกมแค่นี้นี่ยังรู้สึกว่ามันไหลลื่นมากๆ เพราะว่าหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ 15.6 นิ้ว Full HD IPS 144 Hz ครับ ลื่นๆ อย่างแน่นอน ดีไซน์สวยงามมากๆเนี่ยผมให้ดูนะ ปัดเสี้ยนแบบนี้นะครับ เอาใจสายเกมเมอร์สุดๆ แล้วดูฝาพับของเขา โลโก้ TUF เห็นชัดเด่นมากๆ และเขายังมีเมาส์ไม่ว่าจะเป็น ASUS TUF Gaming สเปคไหนก็แล้วแต่แถมไปให้เลย Logitech G102 ตัวนี้สามารถปรับ DPI ได้สูงสุดถึง 8,000 DPI เดือนมิถุนายนแบบนี้ต้องมาซื้อโน้ตบุ๊กที่ JIB แล้วครับ สายเกมเมอร์ไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูโน้ตบุ๊กตัวเริ่มต้นประมาณ 10,000 ต้นๆ เท่านั้นเองสำหรับสายทำงาน ใครที่จะเอาไปใช้ดู Netflix YouTube หรือจะไปทำงาน Excel Word PowerPoint ต่างๆ ตามผมมาเลยครับ นี่ทั้ง shelf มีให้ดู นี่เลยครับ ตัวนี้เลยครับสำหรับ ASUS VivoBook ใครที่ต้องการโน้ตบุ๊กเอาไว้ทำงานนะ บางเบาพกพาง่ายแต่หน้าจอยังใหญ่อยู่นี่โอ้โห เบามากๆ ผมถือมือเดียวได้เลย ASUS VivoBook ตัวนี้ CPU เป็น AMD Ryzen 5 การ์ดจอเป็นการ์ดจอ On Board RAM 8 จิกแต่คุณดูหน้าจอดิ ใหญ่มากๆ แล้วเขาสามารถเปิดได้ถึง 180 องศา พอร์ตเชื่อมต่อเขามีมาให้กันแบบครบครันเลย ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา laptop stand มีมาให้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการใช้โน้ตบุ๊กปรับได้ขนาดตามใจชอบเป็นอลูมิเนียม แข็งแรงอย่างแน่นอน เห็นแบบนี้นี่ราคาเริ่มต้นเพียง 13,490 เท่านั้นตัวนี้ลดไปเลย 1,500 บาท ราคาแบบนี้ไม่ได้มีแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะ ไม่ว่าจะเป็น TUF Gaming รุ่นไหน หรือ VivoBook รุ่นไหน ก็สามารถได้ของแถมแบบนี้ไปเลยครับ ทุกตัวมีส่วนลดแล้วนอกเหนือจากนั้นนะ 0%นานสูงสุดถึง 10 เดือนเลยในการผ่อนไม่ว่าจะเป็นบัตรอะไรก็แล้วแต่นะ KTC SCB กรุงศรีได้ทั้งหมดเลยเข้ามาเลือกเข้ามาช็อปได้ที่ JIB ทุกสาขานะครับแล้วโน้ตบุ๊กถ้าคุณลูกค้าซื้อไปนะ JIB มี gift set ให้ทุกตัว 1 ตัวต่อ 1 gift set ซื้อ 2 เครื่องก็จัดไปเลย 2 gift set ข้างในจะมีอะไรบ้าง ผมเปิดให้ดู มีทั้งเมาส์แผ่นรองเมาส์แล้วก็ที่ทำความสะอาดคุ้มกว่านี้ไม่มีที่ไหนแล้วครับ โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะ ตลอดเดือนมิถุนายนถึงวันที่ 30 มิถุนายนเลยครับผมต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆกับโปรโมชั่น Back to School กับทาง ASUS แล้วใครที่สนใจโน้ตบุ๊กนะครับฝาก JIB ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย มาเลือกซื้อโน้ตบุ๊กได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะมาที่หน้าสาขาแบบนี้ หรือทางออนไลน์ก็สามารถเลือกซื้อโน้ตบุ๊ก ASUS ได้ที่ JIB นี่บอกเลยว่าเจ๋ง